ละสังขารนี้ครั้งสุดท้ายไปสู่ภพที่ดีงามเวลามันจะตายมันจะช่วยได้เยอะ ฟังให้ดีนะว่าเวลาจะตายนี่จะช่วยได้เยอะ เดี๋ยวนี้มันยังปล่อยไม่ได้เพราะว่ามันยังจะเอามันยังมีเรี่ยวมันยังมีแรงมันยังลุกไปมันยังลุกมายังมีหวัง แต่ถ้าจะตายจริงๆผู้ที่เจริญสมาธิภาวนาโดยเฉพาะอานาปานสตินี้ จะดีมากเมื่อเวลาจะตายจะเป็นเวลานาทีทองเพราะจะรู้จักลมหายใจสุดท้ายของตนเอง เราจะต้องฝึกไปตั้งแต่เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ เวลาจะนอนก็ดูไปจนมันหลับ ตื่นมาก็ดูใหม่ ทำอย่างนี้จนมันเคยชินจนไปถึงเวลาวันจะตาย เวลาจะตายนี่ผู้ที่ได้ฝึกอานาปานสติจนติดต่อเนื่องกันมีสติอยู่ทุกลมหายใจจะรู้ว่าลมตนเองนี่น้อยลง น้อยลงจนรู้ว่าไม่มีลม แล้วก็จะรู้ว่าวินาทีต่อไปนี้ฉันคงจะต้องตายแน่ๆเมื่อรู้เห็นความตายที่มีอยู่เฉพาะหน้านี้ อิทังพยังมรเนเปกขมาโน เมื่อเห็นความตายอันเป็นภัยอยู่เฉพาะหน้าในขณะนี้ โลกามิสังปะชะเหสันติเปโค จะคลายเหยื่อในโลก มุ่งสู่สันติความสงบความดับอะไรคือเหยื่อ เหยื่อคืออารมณ์ทั้งปวงที่ติดขัดข้องติดคาอยู่ รูปเสียงกลิ่นรสสิ่งที่เคยได้เคยมีเคยเป็นเป็นเหยื่อที่ผูกพันเราในโลก บัดนี้เราเห็นชัดลมหายใจที่ไม่ต้องซื้อเลยก็ยังไม่มีจะหายใจ ร่างกายนี้ก็จะแตกสลายจะตายไปอยู่ต่อหน้านี้จะเอาอะไร ช่วงนี้มันจะทิ้งเลย พอทิ้งปั๊บมันก็จะดูแต่ความหมดไปสิ้นไปจิตก็ยิ่งปล่อยก็ยิ่งวางเพราะนั้น ตรงนี้เนี่ยเราเตรียมไว้ หมดโอกาสที่จะต้องไปตกนรก จึงต้องมาฝึกมาฝนตื่นกันมาดึกดึกดื่นดื่นฝืนทนเพื่อให้เกิดความเข้มแข็งทางจริยธรรมทางโลกุตตรธรรมขึ้นไม่นานนักวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็จะจากกันไปให้พวกเราเนี่ยเป็นมวย เรียกว่ามาเข้าค่ายฝึกมวย เป็นนักรบสงครามเย็นเป็นนักรบไปตลอดจนถึงวินาทีสุดท้ายแห่งสงครามคือยามตาย ถ้าเหลือชีวิตเกิดมาใหม่ก็ไม่ต้องไปตกนรกรบกันต่อไป เพราะว่าจิตมันเป็นอนัตตา มันไม่อยู่ใต้บังคับเราถ้ามันอยู่ใต้บังคับเราได้ไม่ต้องมาฝึก ใกล้จะตายจึงบอกมัน มึงจะไปคิดจากหลอกจากแหลกเด้อว่าสันกูจะไปตกนรก ให้มึงคิดเห็นแต่สวรรค์ผู้เด้อว่าสัน คันบอกได้จึงสันว่าต้องไม่เห็นอีหยังอย่าง เพราะเหตุนั้นมันจึงจำเป็นต้องฝึก